Now we are in Costa Coffee. Alright, Abe, what you got? Two sandwiches. Okay.
Regular.
นี่ก็คือ
Uh, with meal for the normal, lamb
แซนด์วิชนะคะทุกคนแซนด์วิช
Two roast partner brown and five potato.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ทุกคนมาดื่มกาแฟก่อนที่เราจะไปที่สนามบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนามบอล อร่อยไหม How is it? Nice and hot. <laughs> คนเยอะมากเลยทุกคนกว่าจะเดินทะลุมาได้ <laughs> มากับลูกเดินออกไปก่อนข้างหน้า แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเบรนฟอร์ดแล้วนะคะ ทุกคน อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดแต่ว่าไม่หนาวค่ะทุกคน นี่วันนี้เบรนฟอร์ดแข่งกับฟูลเอ่อฟูลแลมนะคะ นี่ <laughs> ฟูลแลม Thank you คาร์ดของเรานะคะ What's going on?
They didn't know what happened there. The ball's gone out. It seems they hit a
Gonna do one more time.
They didn't know what to do. So they've given them another corner.
เกมเพิ่งเริ่มก็เตะมุมแล้วนะคะทุกคน
Cross the ball.
อ่า โอ้ยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะทุกคน Come on. เร็ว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 เเร็ว อ้าว ฟูลแลมกางเกงสีชมพูนะคะทุกคน เสื้อสีดำ
Behind him. Go one more, go Associate.
โอ้ย แฟนบอลแต่ละทีมก็ร้องเพลงเชียร์นะคะทุกคน โอ้ วันนี้เบรนท์ฟอร์ดเตะ เล่นไม่ค่อยดีเลยนะคะทุกคน รับบอลไม่ค่อยได้เลย
It's just going again.
Come on. กรรมการไม่ให้ฟาวล์ ป้าสองรอบ โอ้ โอ้ ตอนนี้ นักเตะเบรนท์ฟอร์ดก็โดนลูกเตะหน้าไปนะคะทุกคน โดนจมูกหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเปลสนามมาแล้วค่ะทุกคน โดนเตะหน้าไปนะคะ เอา ต้องเอาเปลมาหามออกไปแล้วนะคะทุกคน
Get ready to climb that canoe, are they? And just got hold of it.
เบรนท์ฟอร์ดได้ลูกฟรีคิกนะคะทุกคน
He's going to try and put the sub in the back. He said he's, sadly, it's not on the other side, otherwise he'd have a go. It's the corner.
อ๋อ แค่นั้น corner สิ ยาวต่อไปก็เป็นลูกเตะมุมนะคะ
Well, he won't, but he won't take a squad player. Yeah,
โอ้ อ่า รับแม่นจริงๆ ตอนนี้แดดก็ออกแล้วนะทุกคน <laughs> ผ่านไป หกสิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ ยัง ไม่มีใครทำประตูได้เลยอ้าว come on Brentford อ่า Come on อ๋อ ก็ แดดออกทุกคนมองไม่เห็น อ๋อ โอ้ เกือบเสียประตูให้กับฟูลแลมแล้วนะคะทุกคน
It's like a bust everywhere. They're nickness. Yeah. Well, up at Luton, front three, Agusta, Brian, Penis,
แฟนบอลลูตันก็ โอ้ไม่ใช่ลูตันกับฟูลแลม
Why?
<laughs> ฟูลแลมนะคะทุกคน
You got to accommodate.
อยู่มุมนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นแฟนบอลของ ฟูลแลมนะ
Oh, it's not, it's going out there, it's going out, it's going backwards.
คะ
It's the he ain't worth fifty mil in his performances. I do work with five, five.
โอ้ come on อ๋อ ไปไม่ถึงไม่ใกล้ประตูสักที ไม่ฟาวเหรอ ตอนนี้ก็ทดทดเวลานะคะทุกคนหกนาทีนะคะ เก้าสิบนาทีแล้วยังไม่มีใครได้ประตูก็ทดเวลาอีกหกนาทีนะทุกคน แดดก็แรงมากเลยตอนนี้ <laughs> ทุกคนไม่ถ่ายไม่ได้นะคะแดดส่องค่ะ โอ้ นี่ค่ะทุกคนนั่งหลบแดดแดดส่องนะคะยังไม่มีใครได้ประตูเลยนะก็ลุ้นให้เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูนะทุกคน นี่ ค่ะ <laughs>
Offside. Two players offside. Is there two players offside? I don't understand.
แย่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 มาก ๆ เลยวันนี้ ไม่ดีเลย
Oh no. No, no, no. Just poor. We've had a Okay, yeah.